เหมือนทัวร์จีนไหม เฮ้ยเธอผมสันขึ้นเป็นสีกระเลงสิ เนี่ยผมเราทำไมมันชี้อย่างเงี้ย อ๋อได้แล้ว ไป ไอ้ที่ ตรงนี้ไม่ต้องถ่ายนะถ่ายเขาลบลบลบ กล้องนี้ด้วยดิ กล้องตรงนี้ด้วย
หึ
กล้องหน้าด้วย จับแล้วเออ อย่างนั้น ทำไมถ่ายคลิปตลอดอ่ะ ขึ้นมาถ่ายจากของ ไหนก็หันหน้าไปดิหันหน้าไปเงี้ยไป เงี้ยกลับไปื
อ ม
ไหนมาคาถือหน่อย
อืม
เร็ว เธอเดิน กระแทกกระแทกกระแทกมันก็เลย
เราเปิดกันสั่นแล้ว
ใช่เหรอ
อืม
โยนได้ปะ เนี่ยได้ปะ 3 คนจ้ะ มาถ่ายหัวในหน่วยตาโว้ย จะอีหยังเนาะ ไปไกลแล้ว ไปท่าน้ำนนท์ปะล่ะรอบหน้าไปเกาะเกร็ดไหมเกาะเกร็ดท่าน้ำนนท์
เงามันมีงูอะดิ
ไปไหม อะไร
เกาะเกร็ด
ตากแดด รออยู่ตรงนี้ไม่ได้
ตอนนี้อยู่ ท่าเรือราชวงศ์ ตอนนี้เรากำลังไปวัดอรุณ
สามคนพอดีเลย ไทยหลายหลาย
ลูเชียนบอกว่า
อย่าอายเขา
ขนมจีนงานพระเจ้าตากนะแซ่บดี
เรียนกินที่ถือบังคับกินนี่แหละ
แซ่บอุ้ยเขากินอันนี้มาเขาก็เลย
กินไปไหน กิน ไหน
เขาก็กินดี
จีนน้ำยาปลาร้า
ซูชิ
อยากอิ่มปะ เอออยากอิ่มปะ มาหาก็มาหาเบิด เห็นแล้วบ่ เห็นบ่ ก็ต้องถ่ายแบบนี้ตัว เนาะ ต้องถ่ายตัวเองไงใช่ไหม เย่ เย่ เฮ้อ อันปากที่แดงแต่ว่า มาเดี๋ยวพี่ไปก่อนน้อง อุ๊ยว้าวว้าว <laughs>
โบเอาไป
เอาอหย่าง เออปากนี่นะ แพ้แหวอยู่
ไอ้ยืนหัวเราะอยู่โน่นก็ไปไหน ไปมาทะเลาะมาเอาเปิด
แต่ที่31เลยวะ
เธอเห็นฉันใส่เสื้อกินออก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปั๊มแถวบ้านหรือว่าปตท
เดี๋ยว
ถ้าตัวเนี้ยรสจัดจะเอาละมุนไปสักตัวก็ได้ถ้าละมุนก็จะมีกะปิโหวนะคะกะปิกุ้ง อันนี้ค่ะกะปิปลาย่างแล้วก็น้ำปลาหวานค่ะ ถ้ามีตะลิงปิงอ่ะจะแนะนำให้ทานกะปิปลาย่างเขาเป็นคู่ที่อร่อยสุด เขาเป็นคู่ที่แปลกมากถ้าเป็นตัวนี้กับตัวเนี้ยปลาย่างเอาอยู่เลยคือทานแล้วไม่ออกเปรี้ยว ทั้งที่เขาก็แบบกะปิธรรมดาเนี่ยนะแต่กลายเป็น
ที่เปรี้ยวๆตะลิงปิง ที่เปรี้ยวที่เราเคยซื้อที่ทิพผม
อันนี้60 บาทค่ะ ใส่แบบรวมได้
ก็แยกไง
เรียบร้อยค่ะ พ่อ แม่สั่งมันข้างนอกให้กินไหม
โอ้ไม่เอา
อันนี้สวยมาก เอ้าบ่ไปคือรถบ่
เอ้า
คือไปว่า
For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap
ที่ข้างล่างกำลังเย็นๆเลย
เออถือ โบถือไม่ถือ ถือให้แน่ ถือยัง โอ้ โอ้ ร้อนไหม ขึ้นมาทำไมอ่ะ
ข้างล่างเมื่อกี้ยังเย็นเลย
อาบแดดไง เสียบตาเลยนะ ห้ามยืนนะขอห้ามยืน ยืนอยู่ปะเนี่ย แบตจะหมดแล้วอ่ะ
ไม่หมดหรอก ขายไม่ถึงไหนหรอก
ท่าเรือต่อไป ท่าช้าง ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป เรือข้ามฟากไปวัดระฆัง และไปพระบรมมหาราชวัง ได้ที่ท่าเรือนี้
ด้วย
สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้น โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
เป็นรอยแล้ว
จริงเหรอ
อืม
อุ้ยลืมพูด
เบียร์เป็นร้อยแล้ว ฮะ รอน้องก่อน เออ
อ่ะโอเค
จัดเต็มไป
ชุดไทยเต็มเลย
ก็ใช่ไง เอาคือบ่ปิดจักเทื่อล่ะ มันเหลียวๆไป
ไปดูร้านนู้นก่อนปะ
เฮ็ดคือเนาะโอ้ย
โอเค
โอเคโอเค
ถ่ายรูปให้นะ
เบียร์ถ่ายรูปให้น้องหน่อย
ถ่ายรูปให้หน่อย พี่เบียร์ถ่ายรูปให้หน่อย
ไหนอยู่ตรงไหนเศร้าสุดอะ จักบาทเนาะ
เอา ถ่ายรูปให้ก่อน
โอ้ย เป็นร้อยแล้วมั้ง
ดูไหมอะ
ตรงไหนข้างนอกข้างนอกมีเปล่า ตัวลงเศร้าบ่นี่ ยังไม่เห็นตัวเองเลย ยังว่างอยู่นะมือ
มันจะเดินไม่ได้อยู่แล้วเนี่ย
ได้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  บอกว่าได้ก็ได้ อุ๊ย เกือบปากแตก
เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ก็ไม่ได้ใส่แว่นแล้วเนาะ
แม่งเอ้ย
อย่าบ่นในวัดนะทำไมต้องบ่นด้วยล่ะ
Before want to get
เมื่อไหร่จะได้ถ่ายรูปจ้ะ หืม
เออ
ตอนไหนจะได้ถ่ายรูป
It's like Thai wedding นะ Yeah, like Thai wedding.
ของทั้งสันคือบ่มีดอกไม้โอ้นี่เด้ดอกไม้อยู่ตรงนี้
I try for you a little bit.
เออทำไมขาวระวัง
Thank you. โอ้ย
ไงมาขาวจั๊วะ
ถ่ายรูปให้ยัง
แล้วนี่ไงก็ถ่ายอยู่
ไม่เอาถ่ายในกล้องไง
จะเอามือไหนถ่ายเนี่ย
กลมหัว รีวิวชุดไทยวัดอรุณค่ะ300 บาท สวยไหมคะ โอ้ย เอาแบบโอ้ยยิ้มหน่อย ที่หายบ่
Jedno takie.
เขียว
Bao nhiêu nhỉ? 20 bạc thôi.
22, 10 có loại giá hết chị ạ.
Đi thôi. Nhìn mà
Long là 10 bạc, anh Duy là 20 bạc, anh Hiếu là 20 bạc, chị chọn đi. Tập trung giá là giá như này. À Dương là không bạc chị ạ. Và ly một kiểu ảnh thôi.
Ai rồi 20 bạc nhé.
ตรงนู้นคืออะไร
Ở cái đâu mà nhìn anh ở đâu?
Đi ra đây mà xem. Em đứng ra đây một tí. Một là em chỉ muốn lấy background xong thôi.
อุ้ย
Hai là em muốn cả cái này thì em đứng đây một tí. Có để cho anh nói.
เออข้าง
Có đi em. Có đi anh cho tiền.
สบายที่ไหนสบายสบายสบายแห้งๆสบายไปเลย
Hay là chỉ nhìn thôi.
มาหนังคุยกันได้อยู่ โอ้ยหนาขึ้นเหมือนเนี่ย แบบไหนอะเบียร์ เรามาจากไหน ฮะ อะไรนะ
ร้อนอ่ะ
สวยไหมล่ะ
ไม่การะเกดนะเนี่ย
สวยไหมล่ะ